ไอสัตว์ ในเมื่อกูทายผลมานัดต่อนัดแล้วนะคือมันก็รู้สึกเบื่อนะ วันนี้กูจะให้แมวกูทายผลแทนนะ แบบเป็นกลางเลยนะแบบเป็นกลางไม่มีคำว่าลำเอียงนะระหว่างคู่อาร์เจนตินากับโครเอเชียในรอบรองชนะเลิศคืนนี้ มา ตอนแรกเราจะเริ่มจากการดมนะจับดมอมเลียนะให้แมวผมดมก่อนนะพิสูจน์ก่อนนะว่ามีอะไรน่ากินบ้างอะดมอันนี้กินได้กินได้นะ อันนี้เฮ้ย อันนี้ก็กินได้นะกินได้อันนี้ก็กินได้นะ อยู่ที่มันแล้วแหละนะว่ามันจะเลือกกินไหนนะผมจะเริ่มปล่อยมันไปนะ ไปทีมไหนยิงไม่ต่ำกว่า3 เม็ดกินเลยทีมไหนยิงไม่ต่ำกว่า3 เม็ดไป ไปเลย ดม นี่เป็นไงโอ้ เป็นไงหวานเจี๊ยบอ่ะ หวานเจี๊ยบนะมันบอกว่าอาร์เจนตินายิงไม่ต่ำกว่า3 เม็ดนะคืนนี้นะ ถ้าอาร์เจนตินาแพ้มันบอกมันจะไปนอนวัด